ก่อนเวลา คำว่ารายการก่อนเวลาก็หมายความว่าถ้าเป็นเวลาจริงๆก็จะพูดกันได้เฉพาะวิธีเจริญกรรมฐานคือสมาทาน แล้วก็วิธีเจริญกรรมฐานแต่ความรู้รอบตัวนี่จะไม่ได้ ในการเจริญกรรมฐานจริงๆมันมีหลายขั้นตอน อย่างคำว่าสมาธิสมาธิจะแปลว่าการตั้งใจ การตั้งใจนี่ก็มีหลายจุดตั้งใจอันดับแรก ถ้าเรียกว่าคณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย แต่การทำขั้นคณิกะสมาธินี่ก็ไม่ต้องใช้อะไรมากนัก เพราะการทรงตัวของจิตไม่มีมาก เราสามารถจะรู้ลมหายใจเข้าออกได้บ้างรู้คำภาวนาบ้างเล็กๆน้อยๆจิตก็เคลื่อน ในการฝึกขั้นต้น ก็ต้องเพียงแค่รู้ลมหายใจเข้าออก พยายามเอาจิตเข้าไปทรงตัว เวลาหายใจเข้าตั้งใจว่าเราจะรู้ว่าลมหายใจเข้า เวลาหายใจออกก็ตั้งใจคิดว่าเวลานี้เราจะรู้ลมหายใจออก ตรงความว่าหายใจเข้าก็ดีหายใจออกก็ดีเรารู้ตัว ขณะใดที่รู้ตัวอยู่ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออก เวลานั้นชื่อว่าเรามีสมาธิในอานาปานสติกรรมฐานคือลมหายใจเข้าออก แต่ว่าการรู้ตัวยังไม่ภาวนาก็ตามหรือภาวนาด้วยก็ตาม มันจะทรงตัวได้ไม่นาน สักประเดี๋ยวเดียว จิตก็จะเคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่น ถ้าจิตเคลื่อนก็คิดนั่นคิดนี่ไปตามเรื่องตามราวของจิตคิดไปรอบนอก ก็เป็นธรรมดาเพื่อรู้ตัวขึ้นมาใหม่เมื่อรู้ตัวขึ้นมา ว่าเวลานี้จิตคิดนอกลู่นอกทางเกินที่เราตั้งใจไว้ ก็หันเข้าไปรับรู้ลมหายใจเข้าออกใหม่อย่างนี้ที่เรียกว่าคณิกะสมาธิ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอแนะนำกันแค่คณิกะสมาธิดีไม่น้อย มากไม่ได้พวกนี้อุปจารสมาธิ เพราะว่าการคุมสมาธิขั้นต้น ถ้าเข้าถึงอุปจารสมาธินี่ญาติโยมพุทธบริษัทต้องเข้าไปควบคุมนิวรณ์ด้วย วันนี้ก็ขอแนะนำน้อยๆการฝึกขั้นต้น ก็หนึ่งให้รู้ลมหายใจเข้าออก แล้วก็ขอได้โปรดจงอย่าเครียดกับอารมณ์ บางทีเราตั้งใจเกินไป คิดว่าเราไม่ต้องการให้จิตเคลื่อนจากอารมณ์จากการทรงตัว แต่ไปเดี๋ยวหนึ่งจิตก็เคลื่อนไปคิดอย่างโน้นอย่างนี้เข้าและนี่เราตั้งใจคิดว่าจะทรงตัวให้มาก เมื่อจิตทรงตัวไม่ได้มากเราก็โมโหจิต ถ้าเราไปตั้งใจโมโหจิตหรือโกรธใจอย่างนี้จิตฟุ้งซ่าน สมาธิพลาด ก็ต้องทำใจสบายๆคิดว่าการฝึกสมาธิจะมากก็ตามจะน้อยก็ตาม ย่อมมีอานิสงส์ คืออานิสงส์หมายความว่าถ้าบุคคลใดสามารถทรงคณิกะสมาธิได้ คำว่าทรงนี่ไม่ใช่ทั้งวันนะ ถ้าทั้งวันนี้ไม่ใช่คณิกะสมาธิอันนี้เป็นฌาน คำว่าทรงคณิกะสมาธิได้ก็หมายความว่าขณะเวลาใดก็ตาม ถ้าเราต้องการจะรู้ลมหายใจเข้าต้องการจะรู้ลมหายใจออกก็ตาม หรือต้องการภาวนาควบคู่ก็ตามเราสามารถทำได้ เมื่อมีความสามารถทำได้แต่ถ้าว่าสักประเดี๋ยวหนึ่งจิตก็ไหลไปสู่อารมณ์อื่น เมื่อไหลก็ไหลไปเรารู้ตัวเราก็เริ่มต้นใหม่รู้ลมหายใจเข้าออกใหม่ภาวนาใหม่ แล้วก็สักครู่หนึ่งก็ไม่สามารถจะทนได้รำคาญต้องเลิก อย่างนี้เขาที่ว่าทรงในขั้นได้ในขั้นคณิกาสมาธิ ถ้าปฏิบัติได้ถึงขั้นคณิกาสมาธินี่มีการรบมามีการสะสมทีละน้อยละน้อยไม่ใช่ของต่ำจนกว่าเราจะตายหรือเวลาที่เราใกล้จะตายเวลาป่วยไข้ไม่สบาย เราก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าคือพระรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออก แล้วภาวนาไปด้วยคำว่าภาวนาเนี่ย ให้ภาวนาตามอัธยาศัยแต่ส่วนใหญ่แนะนำให้ภาวนาว่าพุทโธ ถ้าเริ่มใหม่ๆถ้าให้ภาวนาว่าพุทโธคือใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ แล้วคำภาวนานี่ไม่บังคับนะใครชอบใจอย่างไหนว่าอย่างนั้นตามชอบใจ ถ้าเวลาที่เราป่วย เวลานั้นบังเอิญมันเป็นอาการตายเข้ามาถึงพอดีถ้ายังไม่ตาย ขณะที่ป่วยเกิดไม่ไว้ใจตัวเอง นึกว่าให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธได้บ้าง ประเดี๋ยวหนึ่งก็หายไป ต่อไปต่อไปเมื่ออารมณ์สบายขึ้นนึกให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ ประเดี๋ยวหนึ่งก็หายไปเพียงแค่เท่านี้ ถ้าตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาก็ได้เป็นนางฟ้าก็ได้เป็นได้แน่นอน แต่ว่าเรื่องกำลังของพุทธานุสติกรรมฐานนี่ยังงดไปก่อน วันนี้พระท่านแนะนำมาให้พูดในกำลังของทาน คือว่าท่านบอกว่ากำลังของทานเนี่ยในพระศาสนาของเรา มีการทำบุญอยู่3อย่าง 1ทาน 2ศีล 3ภาวนา วันนี้ให้ถือกำลังของทานเป็นสำคัญ กำลังของทานก็จะขอนำพระสูตรสูตรหนึ่ง ถ้าเอาพระสูตรมาคุยกันเนี่ยรู้จะคุยกันง่ายหน่อย ฟังกันรู้เรื่อง คือพระสูตรสูตรหนึ่งที่เรียกกันว่า อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนึกไม่ออกแล้ว เขาท่านติสสะเป็นประวัติความเป็นมาของท่านสะโพธิคัตท่านโพธิคัตติสสะ ความมีอยู่ว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ในเมืองสาวัตถี เวลานั้นองค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงปรารภพระโพธิคัตติสสะเถระ ทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่าอจิรังวัตยังกายโยปฐวิงปฏิอธิเศษสติเป็นต้น เนื้อความมีว่าในเมืองนั้นปรากฏว่ามีกุลบุตรคนหนึ่ง ในเมื่อขณะไม่ได้ฟังเทศจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นวาระแรก ก็มีความเลื่อมใส เมื่อมีความเลื่อมใสก็ตั้งใจถวายอกในพุทธศาสนา นั่นคือหมายว่าถวายต้องการจะบวชตลอดชีวิต เมื่อตัดสินใจแบบนั้นแล้วก็ขอบรรอุปสมบทบรรพชาจากพระพุทธเจ้า เมื่อบวชเป็นพระแล้วไม่นานนัก ก็มีกำลังใจขั้นฌานโลกีทรงตัวได้บ้างทรงตัวไม่ได้บ้าง กำลังยังไม่มั่นคง ต่อมาโรคร้ายก็ปรากฏกับร่างกายของท่าน มันเป็นตุ่มเล็กๆเล็กๆนิดๆตุ่มนิดๆทั่วตัว ต่อมาเจ้าตุ่มนั้นก็โตขึ้นเท่าเม็ดถั่วเขียว จากเม็ดถั่วเขียวก็เท่าเม็ดถั่วเหลือง จากเม็ดถั่วเหลืองก็เท่าข้าวผลส้ม หนักเข้าหนักเข้าก็โตเท่าผลมะตูม มันเต็มตัวไปหมด พอเม็ดต่างๆพองใสตัวเท่ามะตูมมันก็แตก แตกทั้งหมดเป็นน้ำเหลืองเยิ้มทั้งร่างกาย ท่านก็ลุกไม่ไหวบรรดาพระทั้งหลายก็ปฏิบัติกันตามกำลังตามกำลัง ต่อมาไม่ช้าไม่นานนักกระดูกของท่านก็แตก คำว่ากระดูกแตกที่ตามบาลีไม่ได้บอกว่าแตกส่วนใดส่วนหนึ่งควรจะแตกทั้งกาย กระดูกก็แตกผ้ากันเลอะเทอะไปด้วยน้ำเหลือง บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายปฏิบัติไม่ไหว เมื่อปฏิบัติไม่ไหวก็พากันทิ้งปล่อยรอความตาย ท่านบอกว่าในคืนวันนี้พระท่านทิ้งวันสมมติทิ้งวันนี้นะ เวลาเช้ามืดพระพุทธเจ้าตรวจอุปนิสัยของสัตว์ ตามลีลาการตรวจอุปนิสัยของสัตว์พระเจ้าดีตามพระสูตรนี้บอกว่ามีสองเวลา คือถ้าเวลาเช้ามืด ถ้าตรวจมาจากขอบจักรวาลเข้ามาถึง ที่อยู่ของพระองค์ ถ้าเวลาตอนเย็นก็ตรวจตั้งแต่ที่อยู่พระองค์ออกไปหาขอบจักรวาล แต่วันนั้นเป็นการตรวจอุปนิสัยของสัตว์ในตอนเช้ามืดจากขอบจักรวาลเข้ามา ในสถานที่อื่นก็ยังไม่เห็นว่าใครจะได้บรรลุมรรคผลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ต่อมาเมื่อใกล้เข้ามาเขตวิหารก็ตนพระโพธิคัตติสสะเนี่ยอยู่วิหารพระเจ้าอยู่วิหารเดียวกัน ปรากฏว่าท่านก็เห็นพระโพธิคัตว่ามีอุปสัยอรหันต์ในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้พระติสสะหรือโพธิคัตติสสะโพธิคัตแค่แปลว่าเน่าพระติสสะผู้มีร่างกายเน่า ในวันพรุ่งนี้จะได้บรรลุมรรคผลคืออรหันต์ พร้อมกับนิพพาน แต่ก็ทรงทราบว่าเวลานี้บรรดาพระลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายพากันทอดทิ้ง เธอมีร่างกายเน่าไปทั้งตัว ผ้าก็เต็มชื้นไปด้วยน้ำเหลืองเกิดกลางทั้งร่างกายทั้งผ้า กระดูกร่างกายก็แตกขยับร่างกายไม่ไหว ก็ทรงดำริต่อไปว่านอกจากตถาคตเสร็จแล้วไม่มีใครเป็นที่พึ่งแก่เธอได้ ฉะนั้นเวลาเช้าหลังจากฉันภัตตาหารเสร็จ ก็ทรงเสด็จออกจากวิหารของพระองค์ ไปแล้วก็ทำว่าเที่ยวไปในวิหารตรงแล้วเดินไปเดินมาก็แวะห้องของพระติสสะ ทรงเอากาน้ำมาตั้งที่เตาต้มให้ร้อน ท่านเอาผ้าที่เปื้อนน้ำเหลืองของเธอมาหวังจะซัก ก็พอดีพระสงฆ์เห็นเข้าก็บอกว่างานนี้ข้าพระเจ้าทำเองพระเจ้าค่ะ ท่านก็เลยหยิบผ้าที่เป็นน้ำเหลืองมาบอกพระสงฆ์ว่าต้มน้ำให้ร้อนเอาผ้านี้ต้มขยี้ให้หมดน้ำเหลือง แล้วท่านก็เอาผ้าผืนหนึ่งไปชุบน้ำร้อน มาค่อยๆเช็ดตัวของพระติสสะ ที่น้ำเหลืองกรังทั้งตัว เช็ดจนกระทั่งร่างกายแห้งน้ำเหลืองแห้งหมดร่างกายสะอาด เวลานั้นพระติสสะก็มีความเบาใจชื่นใจขึ้นมา เพื่อมีอาการปลอดโปร่งขึ้นมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์ที่ทำตามนั้นก็คือพระพุทธเจ้ากำลังใจก็เกิดมาก ต่อมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัส เห็นเธอมีกำลังเบาใจ เดี๋ยวดูตำราก่อนเดี๋ยวจะว่าผิดไป พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่าง ภิกขุ มันหมายความภิกษุท่านเรียกภิกษุเฉยๆร่างกายของเธอ ของร่างกายของเธอนี้ในเมื่อวิญญาณไปปราดแล้ว หมายความว่าถ้าไม่มีร่างถ้าไม่มีวันวิญญาณ มันก็เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ที่มันได้ทับถมพื้นแผ่นดินมันก็ท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์เขาทิ้งแล้ว ก็พูดอีกครั้งหนึ่ง ท่านบอกว่าภิกษุ ร่างกายของเธอนี้ มีวิญญาณไปปราดแล้วหาประโยชน์ไม่ได้ จะนอนทับแผ่นดินเหมือนกับท่อนไม้ที่ไม่มีประโยชน์ แล้วต่อมาก็ทรงตรัสเป็นคาถาว่าจิรังวัตยังกายโยว่าได้ไหมบัญชา ถ้าจำไม่นะบัสกุลเป็นนะ อจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเศษสติเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นใจความว่าภิกษุ ไม่นานหนอ ร่างกายนี้จักนอนทับผืนแผ่นดิน กายนี้เมื่อมีวิญญาณไปปราดแล้ว ก็มีบุคคลทั้งหลายเขาก็จะทอดทิ้งไปเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ พอท่านฟังเพียงเท่านี้ท่านก็บรรลุอรหัตผลพร้อมไปสมิทายาน แล้วก็นิพพานทันที ตอนนี้ก็มาว่ากันถึงกฎของกรรม เมื่อพระติสสะ คำว่าภูติคัตเนี่ยแปลว่าเน่าเติมเข้ามาใหม่ พระภูติคัตติสสะท่านนิพพานแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย ก็ได้รับคำสั่งจากพระเจ้าให้ทำเจดีย์ พระเจ้าสั่งเผาร่างกายแล้วก็เอากระดูกบรรจุเจดีย์เข้าไว้ ต่อมาบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า พระติสสะทำกรรมอะไรไว้ จึงมีร่างกายเน่าและกระดูกแตก ความจริงนั้นถามเป็นสองตอนจะขอรวบรัด และก็ในที่สุดจึงได้บรรลุอรหัตผลพร้อมมีสัมภิทาญาณไปนิพพานได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัส ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่ภูริคัตติสสะหรือว่าติสสะอย่างเดียวก็ได้ ภูริคัตแปลว่าเน่า พระภูริคัตติสสะคือพระติสสะผู้มีร่างกายเน่า ในชาติก่อนโน้น เธอเป็นพรานฆ่านก คือดักนกบ้างยิงนกบ้าง เอามาขายแก่อิสรชนคนที่มีสตังค์ บางวันถ้าขายยังไม่หมดมีนกน้อยๆก็ ย่างเก็บไว้ขายในวันพรุ่งนี้ บางวันถ้านกมีมากนกที่เหลือมีมาก ก็ย่างบ้างส่วนที่ยังเหลือที่จะขายสดในวันพรุ่งนี้ ถ้าจะปล่อยไว้เฉยๆก็เกรงว่านกจะบินหนีไป ก็เลยหักขาบ้างหักกระดูกปีกบ้าง ป้องกันนกบินหนี ท่านกล่าวว่าเพราะกรรมอย่างนี้เป็นปัจจัย ให้ติสะต้องมีกายเน่า แล้วก็มีกระดูกแตก ต่อไปขั้นที่สองที่พระถามว่าเพราะผลบุญอะไร จึงได้สำเร็จอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทายาน และก็นิพพานในเวลาเดียวกัน ก็นี้ญาติโยมฟังแล้วจำไว้นะ ซึ่งมีพระจำนวนมาก เพราะว่าผลของทานนี่ไม่สามารถจะไปนิพพานได้ แต่ว่าเรื่องนี้ยืนยันว่าผลของทานนี่ไปนิพพานได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในสมัยเมื่อติสสะฆ่านกขาย อยู่นั่นเอง วันหนึ่งปรากฏว่ามีพระขีณาสพ พระขีณาสพก็คือพระอรหันต์ มาบิณฑบาตในเวลาเช้า ในเมื่อ ในคนในพรานนกเห็นเข้าก็นิมนต์ท่านยืนอยู่ แล้วก็รับบาตรมา ก็มีความรู้สึกว่าร่างเรานี่ทำบาปทุกวันไม่เคยทำบุญเลย แต่เขาก็ไม่รู้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ก็ตั้งสั่งคนในบ้านให้ทำกับข้าวมีรสอร่อยที่สุดที่ชอบที่สุด ได้เนื้อเอานกเอาเนื้อนกมาทำ เมื่อทำเสร็จก็ปรากฏว่านำไปใส่บาตรพระจนเต็มเป็นที่พอใจของตัวเอง ท่านบอกว่าได้ผลบุญคือถวายทานกับพระขีณาสพนี่เองคำว่าขีณาสพคือพระอรหันต์ อาชาตินี้ชาติสุดท้ายเป็นปัจจัยได้รู้อรหันต์พร้อมไปสมิทายาน อันนี้เป็นวันนี้ว่าท่านปราบอกให้ปรารภเรื่องทานเป็นสำคัญใช่เพราะว่าการทำบุญในพุทธศาสนามีทานศีลภาวนา จะได้ทราบกันว่าการให้ทานหรือทำทานเนี่ย สามารถเป็นปัจจัยเข้าถึงนิพพานได้ วันนี้ก็มาขอย้ำกล่าวถึงบุญ การถวายทานนี่มีอานิสงส์ไม่เสมอกัน ถวายทานเป็นส่วนบุคคลก็มีอานิสงส์ตามลำดับก็จะขอตัด เอาขั้นสูงเลย ที่ท่านบอกว่าถวายทานแก่พระอรหันต์100 ครั้ง มีอานิสงส์ไม่เท่ากับถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับการถวายสังฆทาน1 ครั้ง เมื่อถวายสังฆทาน100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายวิหารทาน1 ครั้ง แล้วต่อมาท่านตอบว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ทำเป็นทานชนะทานทุกอย่าง การให้ทำเป็นทานก็หมายถึงว่าการสร้างหนังสือธรรมะให้วิชาความรู้ หรือว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่สอนธรรมะแก่คนก็ดีสอนกรรมฐานกับคนก็ดีอันนี้เป็นธรรมทาน สอนกรรมฐานเนี่ยเป็นกรรมฐานขั้นสูงสุด ฉะนั้นเวลานี้ท่านแนะนำบอกว่าให้บอกญาติโยมตามตรง ว่าการที่วัดนี้จัดให้มีการถวายสังฆทานชุดเล็กก็ดีชุดใหญ่ก็ตาม และชุดหนึ่งจะคนเดียวก็ตามจะหลายคนร่วมกันทำก็ตาม ย่อมมีอานิสงส์เป็นการถวายสังฆทาน และการถวายสังฆทานของท่านมีอานิสงส์มากกว่าพระติสสะถวายทานกับพระขีณาสพ เพราะว่าพระขีณาสพนั้นเป็นพระอรหันต์องค์เดียว ตามบาลีท่านบอกแล้วว่าถวายทานแก่พระอรหันต์เอง100 ครั้ง มีผลไม่เท่าถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า100 ครั้ง มีผลไม่เท่าถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง100 ครั้งมีผลไม่เท่าถวายสังฆทาน1 ครั้งอานิสงส์สูง ฉะนั้นทุกคนให้มั่นใจในทานที่ตนถวายแล้ว นั่นมันเหลือเวลาเท่าไหร่ เฮ้ย เดินเลยไม่ใช่เครื่องนี้ <laughs> ก็เป็นนั้นว่า วันนี้ จะเริ่มเจริญกรรมฐานครั้งแรกในวิหาร100 เมตรลืมบอกวันที่ไปวันที่27 สิงหาคม 2532 อันดับแรกที่นำพระสูตรนี้มาเพราะว่าเมื่อคืนนี้ใคร่ครวญดู ว่าการเปิดแนะนำกันครั้งแรกจะใช้อะไรก่อน ก็พระท่านบอกว่าให้ใช้เรื่องพระติสสะบุริคติสสะ เพราะเกี่ยวกับการถวายทาน ท่านก็บอกว่าตามส่วนใหญ่ที่พูดกันว่าการถวายทานไม่มีปัจจัยเข้านิพพานได้อันนั้นไม่จริง บรรดาแต่พุทธบริษัทก็ฟังแล้วแต่นี้เมื่อเราฟังแล้ววันนี้เจริญกรรมฐาน กรรมฐานที่ทำในวันนี้เป็นหลักสูตรของชลพิญโย เป็นหมวดที่3ของการเจริญพระกรรมฐาน หมวดที่หนึ่งสุขาวิปัสสโกอันนี้เขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรหมด ได้ฌานสมาบัติได้แต่ไม่มีความเป็นทิพย์ หมวดที่สองเตวิโชคือวิชาสาม ระลึกชาติได้มีความเป็นทิพย์จิตเป็นทิพย์ได้แต่ไปไม่ได้ เทวดานางฟ้าอยู่ที่ไหนเราเห็นหมดพรหมอยู่ที่ไหนเราเห็นหมดนรกเปรตสุรกายอยู่ที่ไหนเราเห็นหมด แต่ว่าเราไปหาเขาไม่ได้คุยกันได้ แต่สำหรับชละพิญโยนี่เห็นได้แล้วก็ไปหากันได้ ฉะนั้นบทนี้จึงเป็นหมวดชละพิญโย ไปหาเทวดาก็ไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ไปเปรตนรกสุรกายได้หมด ในเมื่อไปได้วันนี้เราฟังเรื่องของพระโพธิคติสะ ฟังแล้วเวลาซักซ้อมกัน เป็นการทบทวนอตีตังสยาน ทุกคนเวลาจะทำสมาธิให้ทำสมาธิด้วยความตั้งใจ แต่ก็จงอย่าตั้งใจมากเกินไป ตั้งใจแต่พอสมควร นี่มันเดินเปล่าว่าตัวจิตไม่เดินตัวเนี้ย ไม่เดิน เอาเครื่องดีมาเลยนะเลยไม่รู้เวลากันเนี่ย ตั้งใจแต่พอสมควรคืออย่าตั้งใจมากเกินไปเอาแค่เบาๆ แบบสบายๆ ทำใจปกติ เวลาภาวนาอยู่จงอย่าอยากรู้อยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นมันไม่ได้รู้ไม่ได้เห็น เพราะอะไรเพราะว่าจิตฟุ้งซ่าน เวลาที่ครูให้ภาวนา ให้ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออก คือตั้งใจอย่าให้เครียด แค่เอาจิตใจเข้ารู้ว่าเวลานี้หายใจเข้าเวลานี้หายใจออก และเวลาภาวนาก็ภาวนาแบบเบาๆสบายๆให้พยายามทำจิตให้เป็นสุข การทรงอารมณ์ภาวนาที่ครูให้ทำก็ไม่เกิน10 นาที ให้เวลา10 นาทีนี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่ามันเป็นเวลาเล็กน้อย อย่าคิดว่าเลยคุมอารมณ์อยู่อันนี้ไม่จริงอ่ะ พอเดียวเดียวจิตก็แลบไปสู่อารมณ์อื่นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็จงอย่าคิดว่าเราทำผิด ยังถือว่าเราทำถูกเมื่อมันแลบไปเรารู้สึกตัวก็กลับหวนมาใหม่จับลมหายใจเขาออกใหม่ การภาวนาให้ตั้งใจภาวนาว่านะมะปะทะเราฝึกเฉพาะชนะพิญโยนะ ความจริงบทนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีคำภาวนาเฉพาะมาทัดมนะมะปะทะอย่างเดียว อย่างอื่นก็เยอะแต่ที่เรียกมาใช้ในหมวดคำภาวนาอย่างนี้ก็เห็นว่า ได้กันเร็วและชัดเจนแจ่มใสดีกว่า เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพระทะ เอาตามนี้นะ ในเมื่อหายใจเข้าใจออกรู้นะมะนะหายใจเข้านึกนะมะหายใจออกนึกพระทะถ้าจิตมันเคลื่อนไป ก็ตั้งใจรู้ใหม่ การรู้ลมหายใจก็ออกอย่าบังคับลมหายใจให้แรงหรือให้เบา ปล่อยไปตามสบายของลมหายใจ เพียงแค่เอาลมเข้าไปเอาจิตใจเข้าไปรับทราบเท่านั้น หลังจากนั้นไปเวลาที่ครูแนะนำในการตัดกิเลสตัวนี้สำคัญมาก ความเป็นทิพย์จะเกิดหรือไม่เกิดอยู่ที่ตรงนี้ ทีแรกการรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีการภาวนาก็ดียังไม่เกิดความเป็นทิพย์จงอย่าคิดอยากเห็นอะไรทั้งหมดเวลานั้น ความเป็นทิพย์จะปรากฏตรงนี้แต่ความเป็นทิพย์จะเกิดได้ก็เพราะว่าเราไม่คิดถึงเรื่องอื่น เวลาที่เขาแนะนำในการตัดประโยชน์หูฟังตั้งใจฟังเสียงที่เขาพูด จิตก็น้อมไปกิเลสจะค่อยๆวางมีกำลังเบาลงทีละน้อยละน้อย ในที่สุดจนกระทั่งจิตไม่นึกถึงกิเลส มันจะเป็นเฉพาะเวลาเล็กน้อยก็ช่าง เมื่อจิตไม่นึกถึงกิเลสเวลานั้นจิตก็จะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสจิตก็มีความสะอาด เมื่อจิตมีความสะอาดความเป็นทิพย์ก็เกิดขึ้น ความเป็นทิพย์เกิดขึ้นในตอนนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนให้ตั้งจะเชื่ออารมณ์แรกเป็นสำคัญ ถ้าเขาถามแล้วว่ายังไงใจนึกตอบยังไงตอบทันทีตามใจนึกอย่ายั้งตัว หลังจากนั้นแล้วก็เมื่อคล่องตัวดีแล้วก็พากันไปดูกฎของกรรมของพระติสสะพระปุริคติสสะ อันดับแรกก็ขอดูว่าพระติสสะเวลาที่พบพระพุทธเจ้าเวลานั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ขณะที่ท่านฟังเทศน์ครั้งกันสุดท้ายที่ว่าอจิรังวัตยังกายโย ว่ากายนี้ถ้ามีวิญญาณไปปราดแล้ว ถ้ามีวิญญาณไปปราดแล้วก็จะนอนทับแผ่นดินมันก็ท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ไม่มีใครเขาต้องการ เวลานั้นท่านป่วยอยู่ท่านจิตใจสบายมันจะมีความรู้สึกยังไงขณะที่ฟังเทศน์จากพระเจ้าจบ และการเคลื่อนตัวปณิพานเคลื่อนแบบไหนขอดูตัวจิตขอดูจิตใจท่านเวลานั้น หลังจากนั้นก็พากันถอยหลังก็ไปถึงชาติก่อน เพียงพระติสสะที่เป็นนายพรานนกกระรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง มีฐานะเป็นยังไงเขาฆ่านกเป็นยังไงเขาทำแบบไหน แล้วพระอรหันต์ที่เขาทำบุญในรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ควรจะทบทวนเป็นอตีตังสยาน แต่ถ้ามีเวลาพอแล้วก็ทบทวนกฎของกรรมของเราเสียด้วย ว่ากฎของกรรมของเราที่มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้มีฐานะแบบนี้เพราะอาศัยบุญอะไร ให้ความสุขและความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้เพราะอาศัยกรรมที่เป็นอกุศลแบบไหน และมีกรรมประเภทไหนบ้างที่เราคิดว่าเราทำแล้ว แล้วก็ต่อไปในเบื้องหน้า มันจะให้โทษเราแบบไหนแล้วเราจะหนีกรรมประเภทนี้ได้ยังไง อันนี้นักเจริญกรรมฐานแบบนี้ต้องปฏิบัติอย่างนี้ จึงจะมีการคล่องตัว
หมดยัง
พอดีเครื่องตั้งเวลามันก็ไม่ยอมตั้งด้วย อ๋อ เอาละต่อนนี้ไปก็ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐานเอาหันหน้าไปทางพระนนจ้ะ
โอ้ยดูสุดท้ายไปครับ
ไหว้พระก่อนนะ